สวัสดีครับ คลิปนี้มาจัดโปรโชกุนให้ครับ เป็นหัวซูเปอร์เกตโชกุนรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นหลังคาสูงนะครับ เหมือนใส่หมวกเลย แต่เป็นหลังคาสูงขึ้นไปยืนข้างบนได้เลยนะครับ ในหัวเก๋งเนี่ย ยืนโป่งโล่งเลย เป็นคันเกียร์ออโต้นะครับ เนี่ย สภาพครบๆแบบนี้ ตัวเนี้ยผมจัดโปรให้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ เฉพาะหัวนี้นะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มีตำหนิตรงไหนก็มีกันชนมีผุข้างล่างหน่อย กันชนมีผุข้างล่างนะครับ แต่ข้างบนเนี่ยก็มีผุขอบกระจกนี่นะครับ แต่อุปกรณ์ครบติดกระปุกพวงมาลัยให้นะครับ ก็จะมีคราบสนิมใต้ท้องลดราคาให้คราบสนิม ถ้าใครเป็นสายช่างเก็บงานราคาถูกก็เอาไปวิวได้เนี่ยดูมีกระปุกพวงมาลัยให้นะครับ ครับ นี่ติดครบๆแบบนี้เลย ติดคัสซีไปแบบนี้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถ้าใครจะเอาเมาส์ก่อนได้เลย เพราะว่าแบบนี้ผมได้มาบ่อยแล้วก็ลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยทันกัน มาทีไรก็หมดทุกทีหัวราคานี้นะครับ เพราะไปเก็บงานไม่เยอะครับ สนใจก็เข้ามาดูที่สสอะไหล่นะ อยู่ศูนย์อะไหล่รังสิตศูนย์ใหม่วงเวียนที่สามนะครับ หรือติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอส โอ อาร์ เอส โอ อาร์ ครับ ขอบคุณครับ